โอม ศรี คเณศย นะมาฮา ไพ่พระพิฆเนศใบที่ 15 นะคะ การเปิดเผยค่ะ วันนี้เป็นวันแห่งการเปิดทางใหม่ สิ่งที่เคยซ่อนเร้น สิ่งที่คุณรอคอย หรือแม้แต่ความจริงที่ไม่เคยชัดเจน กำลังจะถูกเปิดออกต่อหน้าต่อตาคุณ พระพิฆเนศกำลังนำความจริงและความสว่างมาให้คุณ เหมือนการเปิดประตูบานใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส การเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี มีเงินก้อนโต มีโชคลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา อย่างไม่คาดคิด ใครที่กำลังติดขัดอุปสรรคเหล่านั้น จะถูกยกออกไปและแทนที่ด้วยความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สาธุ สาธุ โอม ศานติ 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 จงสำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกท่านค่ะ